สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตข่าวสาร Bomb Crypto ว่าจะมีอะไรเปลี่ยนไปนะครับ อ่ะ ก่อนจะไปฟังฝาก Subscribe กันนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ อ่ะ มาเริ่มกันเลยนะครับ เกี่ยวกับ Bomb Crypto นะครับ หลังจากที่เมื่อวานได้มีการปิดไปช่วงประมาณสัก บ่ายสามถึงหกโมงเย็นมั้งไม่แน่ใจนะครับ ตามเวลาในประเทศไทยน่าจะประมาณนั้นนะครับ เขาก็ได้บอกว่าจะมีการอัปเดต Reset Skill Feature นะครับ แล้วก็อัปเดต Story Mode นะครับ Play for Fun Mode นะครับ ก็โอเคได้อัปเดตไปแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูนี่นะครับ เป็นวิดีโอที่เขาออกมานะครับ อ่า นี่ครับ อัปเดต skill reset skill นะครับ นี่ก็เป็นวิดีโอที่เขาออกมานะครับ เขาขอเวลา สาม ชั่วโมง สำหรับอัปเดต skill นะครับ แล้วก็หลังจากที่เมื่อวานเข้าไปดูในกลุ่มนะนะครับ หลังจากที่อัปเดตบางคนก็อัปเดตมาก็ได้เป็นพวกถังเขียวพวกอะไรพวกนี้ก็ดีไปนะครับ ราคาแต่ละตัวเนี่ย ถ้า common อัปเดตเอ่อที่หนึ่ง skill เนี่ย น่าจะประมาณหนึ่งเหรียญ แล้วก็พวก rare ก็เพิ่มขึ้นไป เมื่อวานผมลองดู Epic ก็อัปเดตที่ประมาณเป็นสิบกว่าเหรียญเลยนะ เออสิบยี่สิบเหรียญ อันนี้ก็ต้องเลือกเอานะครับ ว่าจะอัปเดตหรือว่าจะซื้อตัวใหม่ แต่ถ้าบางคนมีตัวดีๆก็สามารถอัปเดตได้แล้ว เออก็จะดีกว่านะครับ ถ้าตัวดีๆเลย ถ้าซื้อใหม่ก็อาจจะได้แค่ common ถ้าอัปเดตก็บางคนที่ต้องการก็คือต้องการมีถังเขียว อ่า ถ้า reset reset เอ่อ skill reset เข้าไปแล้วก็อาจจะมีถังเขียวมาก็อาจจะให้ตัวได้พักได้เร็วนะครับ ที่เมื่อวาน อ่า เมื่อวานก็ได้ไปแล้วก็บางคนที่ reset ไปไม่รู้ว่าเหมือนมี bug หรือเปล่านะ reset ไปก็กลับมาเป็น skill เดิมนะครับ ข้อนี้ผมไม่มั่นใจหรือหรือว่าอาจจะเกิด bug นะครับ ต้องลองติดตามดูนะครับผม อ่า สรุปเมื่อวานก็ skill reset ก็ผ่านไป Story Mode นี้ผมยังไม่ได้ลองเล่นนะครับ เพราะว่าไม่มั่นใจว่าต้องตัวถึง สิบห้า ตัวหรือเปล่า แต่ผมเข้าตัว Story Mode ไม่ได้นะครับ อ่า เดี๋ยวนะครับ อ่า เข้าไม่ได้ ก็เลย ก็เลยอยู่แค่มาเห็นตรงรีอ่า skill reset นะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นนะครับ แล้วก็มีอะไรเพิ่มขึ้นมานะครับ อ่า ใช่ลืมตรงนี้เลย นะครับ คือเมื่อวานเนี่ย มันมีประเด็นเลยนะครับ เป็นที่ถกเถียงกันในกลุ่มนะครับว่า ก่อนจะเข้าเกมมันจะมีให้เราติ๊กนะครับ อ่า ติ๊กเหมือนว่ายอมรับข้อกฎของเขาในข้อกฎของเขาเนี่ยคือ เหมือนแบบว่าถ้าทางทีมงานของ dev เนี่ย ปรับเปลี่ยนหรือว่าแก้ไขอะไรไปแล้ว สามารถไม่แจ้งล่วงหน้าให้กับผู้เล่นได้นะครับ ถ้าเราไม่ติ๊กเนี่ยคือเข้า คือเข้าไม่ได้นะครับ คือเข้าไม่ได้ เข้าตรงนี้ไม่ได้ อ่าเนี่ย เราต้องติ๊กเพื่อที่เราจะเข้าเกมเพื่อให้เรารับทราบว่า เออ คือทีมงานเนี่ยต่อไปเขาจะอัปเดตหรือว่า เอ่อ nerf หรือว่าเพิ่ม อาร์ โอ ไอ หรือว่าปล่อย reward เพิ่มขึ้นเนี่ย เขาไม่จำเป็นต้องแจ้งเราล่วงหน้าก็ได้แล้วต่อไป อ่า ซึ่งมันหมายถึงอะไร มันหมายถึงว่าถ้า ต่อไปเราเล่นๆอยู่แล้ว เฮ้ย อ้าว อะไรเหรียญได้น้อยลงอย่างเงี้ย เหมือนเราก็จะรู้สึกเซ็งๆนะ อ่า อุตส่าห์ตั้งหน้าตั้งตาเล่นนึกว่ามันจะได้แบบเหรียญเท่าเดิมนะครับ แต่กลับน้อยลง แต่หรือไม่อาจไม่งั้นก็อาจจะเล่นๆแล้วเหรียญเพิ่มขึ้น อันนั้นเราก็ดีใจ เฮ้ย งงดีใจ อาจจะไม่ไม่ถามไม่อะไร แต่ถ้าเหรียญเหรียญลง เหรียญได้น้อยลงเราคงถามนะครับ อ่า อันเนี้ย อันนี้คือสิ่งที่ต้องเข้าใจนะครับว่า dev เขาจะทำการปรับโดยอาจจะไม่แจ้งล่วงหน้าเรานะครับ เราก็ถ้าเราโอเคยอมรับได้เราก็กดเข้า accept กดเข้าจอไปนะครับ อ่า แล้วก็ อ่า มี อะไรอีก อ่า แล้วก็โอเคเมื่อวานได้ผ่านไปแล้วนะ Skill Reset แล้วก็ Story Mode Play for Fun นะครับ โอเค อ่า แล้วคราวนี้ เราจะมาดูกันต่อนะครับ อ่า ดูกันต่อ เดี๋ยวเราจะค่อยไปพูดเรื่องกราฟทีหลังนะ อ่า เมื่อวานเขาก็แจ้งมาอีกนะครับ ว่าเขาจะมีการอัปเดต ตอนนี้เหมือนบอมเนี่ยจะอัปเดตขึ้นมา เรื่อยๆเลยนะ เพื่อเป็นเหมือนแบบ เป็นแรงจูงใจให้ผู้เล่นหน้าใหม่ด้วยหรือเปล่าไม่รู้ว่ามี feature มีลูกเล่นใหม่เกิดขึ้นนะครับ เมื่อวาน อ่า เมื่อวานก็เหมือนมีแจ้งมานะครับ เหมือนนี่นะครับ ก็คือ เขาเพิ่มขึ้นมานะครับ เหมือนเป็นการเผาเหรียญของเขาด้วยนะ เออ เหมือนเป็นการเผาเหรียญเพื่อให้ระบบนิเวศของในเกมเขาให้เงินมันไม่เฟ้อเกินไปนะครับ ก็เผาเหรียญ เข้ามาให้เหรียญไม่เฟ้อเกินนะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ ต่อไปถ้าเป็นระบบที่ พี วี พี หรือ Battle ด้วยกันก็อาจจะเอามามีชื่อตัวละครตัวตัวละครไม่ต้องมีเลขบนหัวแบบ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อะไรอย่างเงี้ย ก็กลายเป็นชื่อเราเลย อาจจะเป็นชื่อ เอ่อ หัวโปกบ้าง หัวเกียนบ้าง หรือว่า ราชา ข้าคือราชาอะไรก็ว่าไป <laughs> อ่ะ อันนี้ก็เขาบอกว่า use can be Bitcoin change the name of hero แล้วก็ house นะครับ พอสามารถเปลี่ยนชื่อตัวละครได้ แล้วก็เปลี่ยนชื่อบ้าน ถ้าเราซื้อบ้านก็เปลี่ยนชื่อบ้านได้นะครับ แล้วก็นี่นะครับ แล้วก็ Story Mode Buff Event นะครับ Story Mode Buff Event เนี่ย อาจจะเป็น เอ่อ เหมือนการให้ Reward เพิ่มขึ้นในในของ Story Mode นี่นะครับ แล้วก็อยู่ที่ R O R O I ของแต่ละ Account นะครับ ว่า Reward จะเพิ่มมากขึ้นน้อยแค่ไหนนะครับ อ่า แล้วก็ต่อไป ก็อาจจะมีนี้นะครับ สามารถเอ่อรวมตัวกันได้นะครับ Common รวม Common แล้วก็บวก Bitcoin เพิ่ม แล้วก็อาจจะได้เป็นตัวที่ ตัวที่ดีขึ้นมากว่า Common อาจจะเป็น Rare เป็นอะไรพวกนี้นะครับ Rare Super Rare หรือว่าอะไร อาจจะคาดเดาไม่ได้นะครับ หรืออาจจะ fail ก็ได้ เนี่ย อาจจะ fail fail แบบว่าตัวแตก อาจจะเสียอะไรเลยประมาณนั้นนะ ต้องรอดูอนาคตนะครับ อ่า แล้วก็ อ่า เราลองมาดูตัวกราฟนะครับ กราฟตอนนี้เหมือนเขาอัปเดตมาแล้วมันจะทรงๆนะครับ กราฟทรงๆเลย อ่า มีอะไรไหมโอเค กราฟเนี่ยทรงมาก ตอนนี้มันอยู่ตรงนี้นะ นี่นะครับ อยู่ตรงประมาณนี้ เนี่ย กราฟตอนนี้ทรงมากนะครับ ทรงมาได้กี่วันและประมาณสัก อ่า ตรงนี้ก็สักประมาณวันที่สิบเอ็ด วันนี้สิบห้า ได้ห้าวันละ ครึ่งกราฟมันจะมีความละม้ายคล้ายคลึงกับตรงนี้นะครับ ตรงที่ประมาณวันที่ห้าเดือนหนึ่งเนี่ย ประมาณตรงนี้ดูจุดสีแดงๆนะครับ ประมาณตรงเนี้ย ซึ่งมีความลงมามันลงมาแล้วนะครับ ขึ้นไปนิดนึงแล้วก็ทรง ทรงแล้วเหมือนพักฐานนะครับ เหมือนปรับฐานใหม่ แล้วก็พุ่งขึ้นไปอีกนะครับ ตรงนี้ผมเลยไม่มั่นใจว่า เฮ้ย เปอร์เซ็นต์โอกาสจะพุ่งหรือจะร่วงนะครับ อ่า เพราะดูจากอดีตดูจากการล้ออดีตมานะครับ พฤติกรรมของกราฟมัน มันแบบเนี่ย ตรงเนี้ย มัน เอ่อ มันพักฐานแล้วมันก็ขึ้นไปนะครับ อันนี้พักฐานได้หลายวันแล้วนะ ก็มีโอกาสที่จะขึ้นหรือว่าอาจจะร่วงไปถึงสิบบาทได้นะครับ หรืออาจจะขึ้นไปสักสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ เพราะตอนนี้มันอยู่ทรงๆประมาณยี่สิบสองเนี่ย ไม่เกินยี่สิบห้านะครับ ประมาณนี้มาสี่ห้าวันแล้วแหละ โอกาสที่จะขึ้นก็มีนะครับ แต่ขึ้นคงขึ้นไม่เยอะมากนะครับ คงขึ้นประมาณนี้ คงไม่ขึ้นแบบสูงมาก อาจจะอยู่ประมาณสักช่วงนี้ ขึ้นเนี่ยประมาณสัก น่าจะประมาณเนี้ยช่วงนี้ ตีไปประมาณ สี่สิบ ถึง เจ็ดสิบ ถ้าขึ้นนะครับ อันนี้ถ้าขึ้น อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ อ่า ยังไงท่านก็โปรดใช้วิจารณญาณของท่านเองศึกษาดูเอาเองนะครับ อันนี้ไม่ได้ชักชวนลงทุนเงินของท่านอ่ะแต่ว่ามาวิเคราะห์นะครับ ก็อาจจะขึ้นได้หรือลงได้นะครับ ก็ต้องรอดู feature ที่เขาจะออกมาเรื่อยๆนะ ตอนนี้ผมว่าทาง dev อัด feature มาแล้ว แล้วก็ ไอ ดี เก่าก็ เริ่มจะ เอ่อบางคนก็เริ่มซื้อเพิ่มนะ จากในกลุ่มก็มีเงินพอมาหมุนเวียนแต่ ก็เริ่มเงินออก เงินออกก็เริ่มน้อยลง แต่ว่าก็มีเงินเข้ามานะ หลังจากที่ดูใน บี เอส ซี Scan นะครับ ก็นี่ครับเป็นมันเป็นเหมือนจุดแบบ เอ่อ จุด หัวเลี้ยวหัวต่อเหมือนกันนะ อาจจะขึ้นเลยหรือว่าลงนะครับ อ่าแต่ผมมองว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ย มันล้อล้อกราฟอันนี้มา ผมว่าน่าจะมีขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วอาจจะลงต่อ เพราะว่าตอนนี้เงินจากคนเก่าที่เขาจะออกอ่ะ มันเริ่มน้อยลงแล้ว นะครับ แต่ก็ต้องดูนะครับ ถ้าเกิดคนไม่มีความสนใจ ฟีเจอร์ออกมาไม่ดี การเผาเหรียญไม่ดี หรือว่าคน แบบไม่ตอบรับ หรือว่าโดนแรง FUD อีกก็อาจจะลงนะครับ อาจจะลงได้เลยนะครับ ต้องศึกษาให้ดี อันนี้ก็มาเป็นแนวทางนะครับ โอเค ยังไงวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ อัปเดต Bomb Crypto นะครับ อ่า ยังไงฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วย อ่ะ วันนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวครั้งหน้าจะมาอัปเดตใหม่นะ ไปละสวัสดีครับ